ลงทุนแค่ 3 อย่างนี้ รับรองว่าคุณจะรวยขึ้นในทุกๆวันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะโค้ชชะเอมทำมาแล้วค่ะทุกคน ข้อแรกเลยจงลงทุนกับตัวเอง การลงทุนกับตัวเองนะคะ มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของความรู้เท่านั้น แต่มันยังมีในเรื่องของภาพลักษณ์ในตัวคุณด้วยนะ คุณจงลงทุนในเรื่องนี้ ตั้งใจลงทุนมันให้ดี แล้วสุดท้ายนะคะ ทุกการลงทุนของคุณมันจะไม่สูญเปล่า ลองไปทำดูค่ะ ข้อที่ 2 คือพัฒนาและต่อยอด การที่คุณจะมีเงินเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันจำเป็นมากเลยนะ ในเรื่องของความรู้ ในเรื่องของ mindset นะคะ ไม่ใช่ว่าจู่ๆเงินจะเทลงมา ต่อให้มันเทลงมานะตอนนั้นน่ะ คุณไม่มีความรู้ในการจัดการหรือการบริหารมันค่ะ มันก็จะไหลไปหาคนอื่นได้เหมือนกัน ดังนั้นนะ จงต่อยอดและพัฒนาความรู้ในเรื่องนี้ให้ดีที่สุด เวลาที่คุณศึกษาเรื่องไหนมากที่สุด คุณจะรู้เรื่องนั้นมากขึ้น แล้วเวลาที่คุณรู้เรื่องนั้นมากขึ้น คุณจะจัดการในเรื่องของเงินคุณมากขึ้นค่ะ คุณรู้ไหมว่า ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือการใช้ชีวิตนะ คนส่วนใหญ่เครียดกับเรื่องอะไรรู้ไหม เครียดกับเรื่องเงิน ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องมาแก้ให้มันถูกจุด เรื่องนี้ทำให้ฉันมีปัญหาใช่ไหม เดี๋ยวฉันจัดการเรื่องนี้เลย เอมเคยเป็นคนหนึ่งนะคะ ตอนนั้นอะคือ มีปัญหาเรื่องการจัดการเงิน มากๆเลยนะคะ จากนั้นอะเราก็รู้ว่าเรามีปัญหา เราก็พัฒนาตัวเองโดยการเรียนค่ะ การเรียนเนี่ยช่วยได้มากที่สุดเลย โอเคเนาะ ข้อที่3นะคะ พอเราเรียนเสร็จแล้วอะคุณจะได้ไอเดียละ คุณจะได้ mindset ที่ดีละ พอเราได้ไอเดีย mindset ที่ดีจากการเรียนอะคือโอกาสมันเริ่มเปิด แล้วจากเดิมที่เรามี mindset ที่มืดบอดเมื่อก่อนเรามองไม่เห็น จากนั้นโอกาสเริ่มเปิดแล้วคุณเริ่มรู้อะคุณจะกระโจนเข้าไปในตรงนั้นเลยนะคะ ซึ่งจำเอาไว้เสมอเนาะ ทุกการลงมือลงแรง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันไม่มีทางสูญเปล่า แต่มันจะสร้างรายได้ให้กับคุณเป็น passive income ขึ้นมาได้เลย โค้ชชะเอมนะคะ สร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นน่ะ ทุกคนรู้ไหม จากการที่ ทำคลิปนี่แหละ เราเป็นพนักงานเนาะ เป็นพนักงานราชการ พนักงานประจำนะคะ ซึ่งการที่เอมอ่ะจะ ออกไปทำธุรกิจแบบ full time เนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้นะตอนนี้นะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูก่อนว่า เอ๊ะ แล้วมันเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะทำได้ แล้วมันไม่กระทบต่องานของเรานะคะ ออนไลน์เนี่ยเป็นคำตอบที่โค้ชชะเอมคิดแล้วว่า มันใช่ แล้วในอีก 10-20 ปีข้างหน้า ทุกอย่างมันจะเป็นออนไลน์ 100% นะคะ ดังนั้นน่ะ การที่เราศึกษาในเรื่องนี้ แล้วเราทำมันไปก่อน ทั้งที่เรายังไม่พร้อมนะ สุดท้ายพอวันหนึ่ง มันกลับกลายเป็นแหล่งรายได้ให้กับเราเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนเนาะ เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ แล้วคุณจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน พอเราไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ เราจะมีเวลาเพิ่มมากขึ้น ความคิดเราก็จะเป็นความคิดที่มันไม่ใช่ในความคิดที่มันดิ้นรนนะแต่จะเป็นความคิดที่เอ้ยจะทำไอเดียอะไรในวันนี้นึกออกไหมคะแล้วมันก็จะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นนั่นเองถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์กับโค้ชเชมพลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ
จะได้ไม่ด้วยนะคะ